สวัสดีครับวันนี้ลุงหนวดจะพา ชมสวนหลังบ้านเนาะ ทำทัวร์ครับทำทำทัวร์กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่อยู่เมืองไทยเนาะตอนนี้ลุงหนวดก็อยู่ที่ออสเตรเลียครับวันนี้ชุ่มฉ่ำอากาศ เย็นเย็นนิดหนึ่งแต่ก็เปียกตลอดทั้งวันเลยวันนี้ กำลังถ่ายทำอยู่พอดีนกก็มาวิ่ง บินตามก้นอยู่ลุงก็เอาอาหารให้นกก่อนเนาะแล้วจะพาจะพาทัวร์ชมอดอก ดอกไม้กันคือดอก Camellia ครับ Camellia ตอนนี้กำลังสะพรั่งแล้วครับมามาชมดูด้วยกันครับว่ามีแบบไหนสไตล์แบบไหน และลุงก็จะพาทำทัวร์เดินชมด้วยกันว่า เขาสวยงามแค่ไหน แล้วก็จะถ่ายทำ เป็นต้นๆไปต้นหนึ่งก็ก็จะไม่ไม่ซ้ำกันนะดอกก็จะไม่ซ้ำกันเพราะตอนนี้ลุงมีอยู่ประมาณประมาณร้อยกว่าต้นตอนนี้ครับ ตามมานะครับผมตามมาครับ เดี๋ยวลืมให้ดูพันธุ์นี้ พันธุ์นี้เป็นดอกใหญ่มากเลย ดอกใหญ่อลังการฮะ หนัก หนักดอก ห้อยลงมาข้างล่างอีก เชี่ยดอกจูมก็สวยจัง นี่ก็ Camellia ครับ Camellia Desire ครับ Camellia Desire ชื่อชื่อพันธุ์ของเขานะพันธุ์ดีไซน์ ดูสิ สวยอ่อนหวานสีละมุนละไมครับตอนนี้กำลัง ออกดอกเต็มต้นแล้ว ต้นนี้ต้นเดียวนะ บางบางครั้งนะกิ่งนี้ หักลงมาเพราะหนักดอกของเขา ดูสิ ดอกจูมของเขา นี่กำลังบานแล้ว ลุงเอาลงตรงนี้ประมาณแปดปีได้นะต้นต้นนี้ ครับ อ่ะไปมาดูมาดูอีกกันอีก มาดูพันธุ์นี้ดิ พันธุ์นี้ลุงไม่ทราบชื่อนะครับว่าชื่อพันธุ์อะไรเนาะแต่ก็ที่แน่ๆคือดอก Camellia นั่นเองครับไม่มีกลิ่นฮะ กลิ่นหอมไม่มี ดอกใหญ่มากเลยดูดิ เท่าอุ้งมือลุงเลยนี่ ใหญ่นะไหน ใบของเขานี่เหมือนพลาสติกเลยนะ แข็งหนา ตัดใส่ใจกันนี่นะดอกเขานี่จะจะหนักไป ทำให้ใจกันนะหักหักลงมา ร่วงลงมาได้เลยว่ามันดอกเขาใหญ่ครับดอกใหญ่ ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยดูสิ ใหญ่มากเลยนู่น โอ้ เป็นดอกไม้ที่นิยมปลูกกันที่ออสเตรเลียนะครับ ผึ้งน้อยยังชอบเลยนะ จะออกดอกในช่วงครับปลายปลายหน้าหนาวถึงฤดูสปริงครับช่วงนี้เนี่ยกำลังออกแล้วไปตามมาชมด้วยกันอีกทีหนึ่งว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะตามมาครับผม นี่พันธุ์นี้เป็นสีขาวครับสีขาว เหมือนดอก มะลิเนาะดอกมะลิหรือว่าดอกอะไรที่เมืองไทยนะดอกมะลิ ใช่ไหม ลุงชอบ เห็นขายเขาขายถูกๆลุงจะซื้อมาทันทีเลย <laughs> ซื้อมาปลูกทิ้งไว้ อีกสองปีครับจะย้ายบ้านกันย้ายไปอยู่ที่ไร่กันลุงก็จะขุด จะขุดไปปลูกเอามาปลูกด้วยต้องขุดช่วงหน้าหนาวนะหน้าร้อนขุดขุดไม่ได้ครับ ตายตายแน่ ไปมาดูมาดูอีกพันหนึ่งกัน นี่ดูพันนี้ดิ ดอกร่วงลงตามพื้น แล้ว ปีนี้ลุงไม่ได้ไม่ได้ตัดต้น ดอกก็เลยอยู่สูงไปหน่อย นะ แล้วปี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 หน้าครับโอ้ยปีปีนี้หลังด้านโทษที ประมาณใกล้ๆเข้าหน้าร้อนลุงก็จะตัด ตัดหน่อยเพราะว่าดอกเขาจะได้ดกๆดอกไม่ดกเท่าไหร่เพราะว่าต้นสูงไป สีสวยครับสีชมพู เข้มๆหน่อย พันนี้ สวยมากเลย มาดูพันธุ์นี้พันธุ์นี้พันธุ์ที่หาดูยากมากเลยครับไม่ค่อยมีขายตามร้านค้านะไม่มีเลยนะหาไม่มีเลยพันธุ์นี้ ครับหาดูยาก แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ ไม่ ผู้คนหาซื้อไม่ค่อยจะมีเลยพันธุ์นี้ดูสิสวยไหม หรือว่าสวยงามมากเลยพันธุ์นี้ดอกใหญ่เลยดูอุ้งมือลุงดิ ต้นใหญ่ต้นใหญ่มากเลยคงขูดไปด้วยไม่ได้ต้นนี้ เวลาดอกเขาเขาหนักนั้นเนี่ยเขาจะห้อยลงมา ดิ จะห้อยลงมาหน่อย นะ หนักดอก ในกำลังเริ่มแล้วเริ่มออกดอกแล้ว ดูดอกจุ้มเขา ดอกจุ้มก็ใหญ่เลยนะสิใหญ่มากเลยดอกจุ้ม ใหญ่ สองต้นอยู่ข้างๆกันต้นนี้ก็ ก็อีกดอก อีก แบบหนึ่งอีก ดูฝั่งนี้ก่อนนะ ดูดิ พันธุ์นี้ก็สวยนะ แต่หนักดอก <laughs> แดงจัดเลยนะ ลุงลุงตัด ตัดกิ่งออกเนี่ยดอกดอกดกเลย ไปตามมันกันครับมีอะไรบ้างตามมาเลยมีดอกอะไรบ้าง วันนี้ลุงพาเดินทัวร์กันจะเน้นๆดอก Camilla นะครับดอก Camilla เนาะเน้นๆกัน อันนี้ก็โพเทียครับโพเทีย อ่ะเน้นดอก Camilla ดอกดอกไม้จากอื่นเอาไว้ก่อนเนาะ พันธุ์นี้ลุงชอบมากเลยลุงชอบกลีบของเขา ทำกลีบได้ได้สวยแล้วก็ได้เก่งมากเลย นะ กำลังบาน ชมพูเข้มครับ พันธุ์นี้ชมพูชมพูเข้ม ดูสิ โอ้ถูกน้ำฝน ตกใส่ตอนเมื่อเช้านี้ นะ แดดกำลังออกแล้ว พันโอ้ต้นนี้ก็กำลังบานแต่ ต้นใหญ่ไป พันนี้ก็สวยแดง นู้นดอกไกลๆนะ ดอกแดงเข้มเลยครับกลีบเขาเนี่ยโหสวยมากดอกนี้พันนี้ รอให้เขาบานเต็มต้นนะโหจะอลังการมากเลย ครับ นี่กำลังบานนะกำลังบานแต่ก็ ใช้เวลาหน่อยเนาะ ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเต็มต้นแน่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช่ นี่สีชมพูเข้มๆหน่อย นี่ยังไม่ไม่บานนี้เท่าไหร่นี่ มาตรงนี้ก็สีชมพูเป็น พุ่มๆเฮ้ย พันนี้ก็สวยนะลุงว่า น่ารักดี หัก หนักดอกครับ นี่ดอกเดียวนี้โห จุ่มเดียวนี้นะสองสามดอกแล้วก็หักลงมาเดียวนะ หนักดอก <laughs> เออ ลุงซื้อมาทิ้งไว้นานนะต้นนี้ ซื้อมาสิบดอลครับสิบดอลประมาณสองร้อยกว่าบาทต้นนี้ ชอบ ชุ่มๆนี่ก็สวย แต่นี่ก็ ออกลายๆหน่อยนะ ลายๆหน่อย กำลังบานครับ ต้นใหญ่มากเลยคือต้นเขาดิ โอ้ใหญ่สูงนู่น <laughs> รออีก เป็นเดือนกว่าจะเตรียมต้นได้ นะ พันนี้ก็สวยนะ ไปตามมาอีกครับตามมาตาม พันนี้ก็หาดูยากเหมือนกันพันนี้นี่ หาดูยาก กลิ่นหอมอ่อนๆครับพันนี้ คิดว่าคงขุดไปได้เพราะต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ สิ เขาหนักดอก ดอกนี้จะไม่เห็นดอก หนักดอก ต้นหนึ่งขึ้นมานะสิ หล่นตามพื้นก็มี หอมไหม อืมหอมครับหอมหอมอ่อนๆครับ อ่อนๆเห็นไหม สวย ฝั่งนี้ก็มีอีก เมื่อเมื่อก่อนคนคนแก่เขาเป็นเจ้าของที่ครับมาซื้อมาซื้อต่อเขาเขาชอบดอกไม้พันธุ์นี้เขาก็เลยปลูกทิ้งไว้ให้ คนรุ่นหลังมาเหมือนมันลุงอะ มาซื้อต่อก็เลยชอบกันนะอันนี้ก็สีสวยนะ ดูสิ หนักดอกนึงแล้วนะ กิ่งพาหักนั่น แต่สีชมพูลุงว่าสวยนะชมพูฝั่งเนี้ย อันนี้อันนี้ไม่ใช่ชมพูอันนี้อันนี้สีชมพูเข้มๆเนี่ยชมพูแบบนี้ ลุงเอามาลงนานเลยนะดูสีเขาดิ ดูสิ กำลังบานกำลังบาน ดอกจูมเต็มเลยตอนนี้ รอยสักประมาณเดือนอะ อลังการเต็มต้นแน่ ขนาดที่เห็นเท่านี้ก็โอ้โห ก็สวยแล้วนั่นนะ ขนาด Camellia ดี Camellia Desire นี่ พันพันนี้เห็นอยู่ทั่วไปพันนี้ครับ ถูกแล้วก็เห็นอยู่ทั่วไปเยอะเยอะมากเลยพันนี้ ถิ่นฐานดั้งเดิมเขามาจากประเทศญี่ปุ่นนะลุงว่านะใช่ไหมจากญี่ปุ่น เนี่ยถิ่นเนี้ยอันเนี้ย ดูสีชมพูอันนี้ดิ ตัดใส่ใจกันได้นะแต่เขาไม่ชอบอากาศอบอ้าว ถ้าอบอ้าวร้อนๆแล้วไม่ได้เลยครับไปเลย อยู่ได้แบบไม่ไม่ไม่เกินสองวัน ถ้าเย็นๆหน่อยนะให้อยู่ได้เป็นเป็นอาทิตย์ละ เป็นอาทิตย์เลยนี่ อยู่ตรงนี้ดิพันนี้ก็พันอะไรเนี่ย นี่ก็เข็มเหลี่ยมกันนะแต่พันนี้ก็ชมพู เต็มเลย ผึ้งก็ชอบนะผึ้งด้วย ดอกใหญ่ อ่ะ ตรงนี้ก็ อีกอีกพันหนึ่งอีก ดูสิโอ้โห นะครับ ชมพูจริงๆเนี่ยดอกใหญ่เลย หลากหลายพันธุ์ครับ ส่วนมากลุงจะไม่ค่อยรู้จักชื่อพันธุ์ของเขา นอกจาก Camilla Camellia Desire เท่านั้นที่จำชื่อได้ <laughs> นะอ่ะตรงนี้ก็เป็นหน้าบ้านแล้วหน้าบ้านลุงก็มีไม่มีอะไรมาก <laughs> เก่าๆผุๆพังๆแล้ว พันธุ์ที่แพงอะแพงคือต้นนี้ที่แพงแต่ยังไม่ออกดอกกำลัง กำลังจะออกดอกนี่ต้นนี้ แพงมากเลยลุงซื้อมาสามสิบห้าดอลครับ สามสิบห้าดอลประมาณ แปดร้อยกว่าบาท ต้นเนี้ย ฝั่งฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็ถูกหน่อย สวยไหม โอเคนะครับแล้วก็ ขนาดลุงถ่ายทำได้ครึ่งเดียวนะยังไม่หมดนะเนี่ย <laughs> ต้นนี้ก็ดียังไม่ยังไม่บานเลยนะสีเหลืองครับนี่นี่สีเหลืองเดี๋ยวกันนะเออเดี๋ยวบานนะบานนะสีเหลืองสีเหลือง ไม่ค่อยได้เจอที เดี๋ยวก่อนอ่อนๆครับพันธุ์นี้ก็สวย เห็นไหม สวยนะ เหลืองอ่อนๆ โอเคนะครับผม ลุงก็ถ่ายทำให้ครึ่งเดียวก่อนนะอีกเยอะแยะเลยยังยังไม่หมดเลยนะ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมตามข้างล่างเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ